ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ WORCRAFT นะครับ นี่คือเครื่องมือที่หน้าตาดีมากนะครับ นี่ผมยังไม่ได้แกะนะ แต่ผมเห็นจากรูปเนี่ย เป็น cordless router นะครับ ก็คือเป็นตัวเราเตอร์ไร้สาย ดูดีมากเลยนะครับ มาพร้อมชุดแบบนี้เลยนะครับ ชื่อรุ่นเขานะครับ CER S สองศูนย์ LIB สเปคนะครับความเร็วรอบนะปรับได้นะครับตั้งแต่ แปดพัน ถึง สองหมื่นหกพัน ตัวนี้นะครับใส่ดอกนะครับหกมิลได้แล้วก็ แปด มิลได้ มี safety switch นะครับจะเห็นว่าสวิตช์มี สอง อันนะอันนึงจะเป็นปลดล็อกกับล็อกนะครับแล้วก็เปิดปิดอีกทีหนึ่งปรับ speed ได้ มีต่อท่อดูดฝุ่น มี step stop base นะครับก็คือตัว base ตัวฐานที่เขาแถมมาเนี่ยสามารถตั้งหยุดตั้งอะไรได้นะครับ แกะเลย นะอยากเห็นตัวจริงมากเลยอะในรูปนี่คือดูดีจัดเลยอ่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวแกนนะไกด์นะชนนะครับเป็นอ c เซสซอรี่นะครับพวก นี่ ต่างๆนะเต็มเลยอ่าก็แล้วก็มีคู่มือมีตัวต่อกับนะท่อดูดฝุ่นนะครับตัวนะจับด้านข้างนะครับเวลากด แล้วก็น่าจะเป็นตัวเครื่องละ นะครับ แวบ โอ้โห หล่อมากครับหล่อมากนะ WORCRAFT เนี่ยเวลาตั้งนะครับจะเป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวดูอ c เซสซอรี่นะครับนี่อย่างนี้ตัวตุ้มที่จับตรงนี้นะครับแล้วก็ในกล่องนี้ก็จะมี อีกเพียบเลยเห็นไหมครับจะมีตัวไกด์ตัว นู่นนี่นั่นนะครับซึ่งเป็นส่วนที่จะประกอบเข้ากับตัวเครื่องนะครับอันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ของตัวจับดอกนะครับแปดมิลกับหกมิล เนี่ยเรียบร้อย ผมจะใส่พวกอ c เซสซอรี่พวกนี้ให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูที่ตัวเครื่องทีเดียวเลย ตัวแท่งเหล็กเนี่ยมันจะเป็นไกด์ที่มาใส่ตรงนี้ แล้วก็มันจะมีตัวน็อตตัวนี้เนี่ยมันจะใส่มาแบบนี้นะครับ ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่มีเป็นตันๆ เราก็ปลดน็อตตัวนี้ออก เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป อย่างนี้นะ ใส่เข้าไป ปึ๊บ เสร็จแล้วก็เอาน็อตตัวนี้นะครับ มาใส่ตรงรูด้านหลังนี้ นี่เอาประแจที่เขาให้มานะครับ ประแจหกเหลี่ยม ปึ๊บ เนี่ยก็จะได้ไกด์ตัวนี้ เสร็จแล้วไกด์ตัวนี้นะครับมาใส่ นะ ใส่นี้เข้าไป เนี่ยแบบนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นไกด์แบบนี้ ล็อก อันนี้ทำแบบคร่าวๆนะครับเนี่ยล็อกเข้าไป อันนี้ก็ชนกับขอบไม้ไป นะครับ มันก็จะกัดปื๊ดไปตามขอบไม้อย่างนี้นะครับ เอาตัวนี้เป็นฉากชนนะครับ ก็เป็นการกะระยะอย่างหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งตัวนี้ก็จะไปตามขอบไม้นะไม่ว่าไม้มันจะโค้งแบบไหนก็ตามเนี่ยมันก็จะไปตามขอบไม้แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราเตอร์ที่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นทรงตามที่ลูกกลิ้งนี้มันกลิ้งไปเลย เราก็จะเอาลูกกลิ้งเนี่ยนะครับเอามาใส่ตัวนี้แทน นะครับเนี่ยแล้วก็เอาตัวนี้ไขเข้าไป ตัวนี้ก็คือเหมือนเป็นไกด์เอาไว้เป็นวงเวียนวงกลมอะไรอย่างงี้นะครับ ก็คือเราใช้ guide rod ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้สวมเข้าไปเนี่ยแล้วก็อันนี้ล็อก เสร็จแล้วเราต้องเจาะรูหนึ่งรูนะครับ เพื่อให้น็อตตัวนี้มันจิ้มลงไปนะในรูปุ๊บแล้วเราก็กัดไปเป็นโค้ง นึกออกไหมครับอ่าประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับเขาให้มาหลายตัวอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นรูเล็ก ๆ ให้ตัวแค่ดอกเราเตอร์นะครับใส่เข้าไปนะตัวนี้ก็จะมาติดตั้งตรงนี้ ก็คือคลายน็อตสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ติดเข้าไปอะแดปเตอร์ต่อกับท่อดูดฝุ่น วิธีการใส่ง่ายมากเลย ตรงนี้เขาจะมีเป็นปีกออกมานะครับ แล้วตรงนี้จะมีเป็นเอาไว้ล็อก นะครับ แล้วก็ที่ตัวเครื่องมันจะมีตัวนี้ อ่าเอาปีกตัวนี้ ยัดเข้าไปยัดเข้าไปปุ๊บ นะเสร็จแล้วตัวนี้เข้าไปใช่ไหมหาล็อกล็อกให้เรียบร้อย แค่นี้เรียบร้อยละอยู่ละแล้วเราก็ต่อกับท่อดูดฝุ่นนะครับ เข้าตรงนี้นะง่ายมากเลยใช้งานแบบโอเคมาก สุดท้ายนะครับคือตัวนี้เราก็ทำการถอดชุดนี้ปลดล็อกตัวนี้ นะครับ ตัวนี้มันจะล็อกตัวเครื่องกับไอ้ตัวนี้ไว้นะครับเนี่ยปลดล็อกเห็นไหมเสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้นะมาใส่เข้าไปนะครับ นี่ใส่เข้าไปแบบนี้ ตัวไกด์ตัวนี้นะครับ ในกรณีอย่างเช่นเราจะเอาไปเจาะเป็นรูหรือเป็นอะไรเงี้ยนะครับ เจาะเข้าไป นะครับ โดยตัวนี้มันก็จะตั้งระยะได้เห็นไหม ตั้งระยะได้ จะเอาสูงเอาต่ำแค่ไหนนะครับเนี่ยแล้วก็เจาะสามารถเจาะลงไปบนรูแค่นี้เจาะได้อ c เซสซอรี่เขาก็ประมาณนี้นะ ทีนี้เรามาดูที่ตัวหัวไล่ๆไปแล้วกันเพราะอุปกรณ์เขาเยอะนะครับนะตัวหัวที่เขาใส่มาก็คือมีไซส์นี้ไซส์นี้นะใส่มานะครับ มี แปด มิลนะที่อยู่ในถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็น่าจะมี หก มิลสำรองอีกอันหนึ่งนะเท่ากับว่ามี หก มิลสองอันแล้วก็ แปด มิลอันหนึ่งวันนี้ผมจะลองที่ หก มิลแล้วกันนะครับง่ายๆ แล้วก็ตัวนี้มีปุ่มล็อกเห็นไหมเนี่ยมีปุ่มล็อกนะถ้าเกิดเราหมุนธรรมดาเนี่ยนะครับแกนมันก็จะหมุนไปด้วยเห็นไหมแต่ถ้าเราล็อกตัวนี้ เพื่อล็อกแกนไว้นะครับปุ๊บเนี่ยล็อกละเนี่ยก็จะหมุนแต่น็อต แล้วเขาก็จะมีตัว ประแจนะครับ เราก็ทำการเนี่ยกดปุ่มตรงนี้ล็อกนะครับ แล้วก็ บิดล็อกกุญแจนะครับคลายล็อกก็แบบนี้ โดยที่กดปุ่มนี้ไว้ นี่ตัวแท่นหน้าตาหน้าตาเป็นอย่างนี้ ดีดูดีมากนะ แล้วก็ข้างล่างนะครับ เป็นวงกลมแล้วก็ตัดนิดนึงนะครับ เอาไว้แบบวิ่งชนชนฉากชนอะไรอย่างนี้นะครับ จะได้เรียบๆ เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็น่าจะถอดได้ บางคนช่างบางคนก็อาจจะไปทำเป็นอะคริลิกนะครับ เอาตัวนี้ไปถอดแล้วก็ใช้เป็นแบบนะครับ แล้วก็ตัดเป็นอะคริลิกมาใส่ตัวนี้แทนนะวัสดุก็ดูแข็งแรงดีนะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีตัวพลาสติกนะครับกัน นะสามารถเอาลงได้แบบนี้แต่ถ้าเราจะส่องชิ้นงานนะครับ ตอนที่เราตัดนะว่าดอกมันกัดมันกินตรงเส้นไหมหรืออะไรเงี้ยนะครับ เราสามารถดูผ่านตรงนี้ได้กันสะเก็ดกันดอกมันหลุดกระเด็นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนี่ที่จับที่เราใส่เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตรงตรงนี้นะครับ มันจะมีเสาสองข้างนะครับ แล้วก็เป็นสปริง นะครับ สามารถกดนะกดปล่อยแบบนี้ นะในกรณีอย่างเช่นเราอยากจะกดแล้วเอ่ออยากจะล็อกไว้นะครับด้านหลังเขาจะมีตัวนี้เห็นไหมเนี่ยตัวนี้เราสามารถดันเพื่อล็อกมันนะครับอ่ะดูนะครับอ่าสมมติเราได้ระยะที่เราตั้งนะครับแบบนี้แล้วเราก็ล็อกนี้ เนี่ยมันก็จะปล่อยมือได้มันก็จะแบบกัดไปนะครับแต่แนะนำให้จับตรงนี้ไว้ด้วยนะครับกันมันหลุดนะครับนะแล้วเราก็กัดไปจะได้ระยะตามที่ต้องการ นะพอเสร็จแล้วก็ปลดล็อกเนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีสเกลบอกด้านหนึ่งจะเป็นเซนติเมตรแบบนี้เห็นไหมสเกล ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นเหมือนไกด์นำด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีเหมือนเป็นขั้นบันไดให้ ซึ่งเราสามารถหมุน หมุนตั้งระยะ เขาเรียกว่าเป็นจุด stop นะครับสมมติเรากดลงมาเนี่ยนะครับถ้าเราตั้งไว้แบบนี้กดลงมาปุ๊บมันก็จะมาชน ดอกมันก็จะกดลงมาได้แค่นี้ นะครับแต่ถ้าเราเตี้ยกว่านี้เนี่ยคือเตี้ยสุดเลย เนี่ยมันก็จะลงมาได้ลึกเลย เห็นไหมครับได้ลึกถึงนี่เลยรวมถึงตัวนี้ด้วยตัวนี้ก็ยังตั้งได้อีก นะว่าจะให้มันลงมากลงน้อยนะครับตั้งได้อีกคือตั้งได้สอง step เลยคือมีครบนะครับเหมือนเราเตอร์ตัวใหญ่เลยอ่าทีนี้วิธีการใส่นะครับตรงนี้เขาจะมีเป็นช่องๆเห็นไหมเนี่ยเป็นช่องเป็นล็อกไว้นะครับส่วนตรงนี้เห็นไหมเราก็จะมีเขาเรียกอะไรเป็นแง่งๆออกมาอย่างนี้เหมือนกันนะครับเราก็มาใส่ให้ตรง นะครับ เนี่ยมันก็จะเข้า เนี่ยมันก็จะเข้าตามช่องแบบนี้เราก็มาดูว่าด้านไหนถึงจะเหมาะนะครับเนี่ยสมมติเราจับด้านหน้าอย่างนี้ใช่ไหมตัวมันเองเนี่ยนะครับถ้ามองด้านนี้ไม่มีอะไรเลยแต่ด้านนี้มันจะมีตัวปรับความเร็วอยู่เห็นไหมเนี่ยปรับความเร็วตั้งแต่หนึ่งถึงหกนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะใส่โดยให้ปรับความเร็วเนี่ยอยู่ด้านเดียวกับที่เราจับด้านหน้าด้านหน้าที่มีกระจกนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมพอกดลงมาเราสามารถปรับความเร็วได้พอใส่เสร็จปุ๊บนะล็อก ล็อกตรงนี้ปุ๊บนะทีนี้ก็ไม่หลุดแล้ว อ่ะทีนี้มาดูที่ตัวเปิดปิดนะครับอ่ะผมใส่แบตก่อนนะตัวนี้มาเครื่องเปล่านะครับแบตเราต้องใช้ของ WORCRAFT นะครับ ปุ๊บตัวนี้ผมจะปรับไปที่เบอร์หนึ่งก่อนละกัน นะครับ กดเปิดเปิดเลยไหม เห็นไหมครับกดเปิดไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหม กดเปิดไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับแต่ถ้าเรามากด ปลดล็อก เห็นไหมไฟติด กดเปิด อ่า ปิดได้เหมือนกัน อยากกดเปิดไม่เปิดแล้วต้องกดอันนี้ทีนึงก่อน แล้วกดเปิด กดมันเองก็ปิดได้เหมือนกันคือปิดได้ทั้งคู่แต่ก่อนเปิดเนี่ยจะต้องปลดล็อกมันก่อนนะครับเนี่ยพอพอปิดไปครั้งหนึ่งเนี่ยมาเปิดอีกทีเนี่ยไม่ติดแล้วนะครับต้องกดตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วก็เปิด นะ ปิดเป็นสวิตช์สองชั้นเป็น safety นะครับเขาจะไม่มีอะไรบอกนะครับแต่ถ้าครั้งแรกที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยไฟมันจะติดแต่นี่คือเราเปิดเปิดเปิดปิดปิดเห็นไหมไฟมันจะติดตลอดนี่ปิดไปแล้วตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับความลงความแรงไม่ต้องห่วงนะอ่ะผมจะลองดูอันนี้เบอร์หนึ่งนะครับวิธีเปิดนะครับก็เปิดนี่ก่อนนะครับชัดเจนว่าไฟจะติดนะครับแล้วก็เปิดนี่ เบอร์หนึ่งนะ เบอร์สอง สาม สี่ ห้า หก แรงเร็วแล้วก็มีระบบเบรกนะครับแป๊บเดียวหยุดเลยทีนี้ตอนที่ผมใส่ดอกเนี่ยนะครับผมก็จะนะยุบไอตัวเนี่ยตัวขาเนี่ยนะครับให้มันมาอยู่ประมาณนี้นะแล้วก็ล็อกไว้นะครับเอาตัวนี้ล็อกไว้วิธีการก็คือเราจะคลายน็อตตัวนี้ ใส่ไม่ต้องสุดนะครับเนี่ยเราสามารถกดลงไปได้สุดนะแต่เราไม่ต้องสุดนะครับผมจะเพเยอขึ้นมานิดนึงนิ้วนะครับกดปุ่มตรงนี้เห็นไหมปุ่มล็อกแล้วก็หมุนหาล็อกของมันปุ๊บอ่ะเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ไขเข้าไปเอาแค่ตึงๆมือนะครับปุ๊บพอนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สังเกตก็คือตัวนี้ที่เอาไว้ล็อกไอตัวดูดฝุ่นนะ ที่อยู่ตรงนี้นะครับถ้าไม่ได้ใช้นะครับถอดออกจะไขตัวนี้ได้ง่ายกว่านะมันจะมีระยะในการไขมากกว่าเสร็จแล้วพลิกกลับมานะครับผมก็จะปลดตัวนี้ เนี่ยแบบนี้อ่ะไปเดี๋ยวไปลองใช้งานกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองกัดผมใส่เป็นดอกปลายตรงนะครับอย่างนี้นะไม่มีลูกปืนนะเพราะเดี๋ยวผมจะกัดเป็นร่องนะครับลงไปบนไม้นะแล้วผมก็ใช้กับไอตัวไกด์ตัดตัวนี้เห็นไหมไกด์ที่เป็นรางตัวนี้ นะครับ นะโดยผมจะตั้งระยะนะครับกัดลงไปบนตัวเนื้อไม้อะประมาณสักห้ามิลดูว่าระยะของดอกแต่เท่าไหร่แล้วเราก็ตั้งที่ตัวนี้ให้มันชนพอดี เนี่ยให้มันชนพอดีแล้วก็เราก็ล็อกแล้วเดี๋ยวเวลาเรากดใช้งานจริงเนี่ยเรากดปุ๊บมันก็จะมาชนตรงที่เราตั้งไว้แล้วเราก็ดันไปนะครับนะประมาณนี้นี่ผมตั้งระยะแล้วผมก็จะกดลงไปก่อนนะครับให้ได้ระยะนะครับเสร็จแล้วผมจะล็อกตัวนี้เห็นไหม ล็อกปุ๊บแล้วผมเอานิ้วโป้งจับไว้ด้วยนะแล้วผมค่อยเปิด เนี่ยไหมครับจะได้ร่องแบบนี้อ่าเดี๋ยวรออีกทีนะรออีกทีอ่ะผมจะเพิ่มร่องนะครับผมก็จะปรับไอ้ตัวนี้ออกมานิดนึง อ่าถอยมันนิดนึง ก็จะประมาณนี้นะจะประมาณนี้ อันนี้เบอร์ห้านะครับอันนี้เบอร์ห้า ปิดก่อนนะครับ นะก็จะได้ร่องแบบนี้ ก็ถือว่าความเร็วนี่เบอร์ห้านะสบายๆกับร่องระยะตื้นประมาณสักห้ามิลหกมิลแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองกัดโค้งนะครับผมใส่กระดอกกัดโค้งตัวนี้อ่าเป็นดอกกัดโค้งปลายลูกปืนนะครับ ระยะก็จะประมาณนี้ปรับไปที่เบอร์หกเลยแล้วกันนะครับลองดูนะเบอร์สูงสุดเลยนะครับเบอร์หก นะเบอร์หกนี่แรงนะ ไถแบบแบบลื่นๆเลยนะครับตัวนี้มันเป็นไม้ยางพาราประสานมันจะเป็นตามลายไม้ที่แบบมันประสานมานะก็ยังกัดได้นะไม่มีขุยไม่มีอะไรนะครับคือความเร็วเครื่องเนี่ยโอเคมากช่วยให้เนี่ยดอกแบบเก่ามากเลยนะครับก็ยังกัดได้นะครับลื่นๆแบบนี้เลยไม่มีขุยเลยกัดชิ้นงานนะครับโดยใช้ฉากไม้ดอกกัดปลายจะเป็นโค้งแบบนี้ แล้วผมจะให้ตัวด้านสันตรงนี้ที่มันเป็นเรียบๆเนี่ยชนไปกับตัวขอบไม้นี้นะครับอ่ะลองดู ง่ายๆเลย เนี่ยเป็นโค้งร่องแบบนี้ เนี่ยกัดสบายเลยนะครับนี่เปิดที่เบอร์หก สะดวกนะสะดวกดีนะครับโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะ cordless router ของทาง WORCRAFT ตัวนี้ชอบเลยความเร็วสูงสุดคือ สองหมื่นหกพัน ผมก็ใช้เนี่ยเบอร์ห้าเบอร์หกประมาณเนี้ยข้อดีอย่างแรกเลยคือใช้ดอกหกมิลก็ได้แปดมิลก็ได้นะครับแต่แปดมิลนี่ผมไม่ได้ลองให้ดูนะตัวที่เขาให้มาอย่างแรกเลยที่ผมชอบก็คือตัวชุดเอ่อลิฟต์ตัวยกตัวนี้ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับตัวนี้มันเหมือนตัวเราเตอร์ตัวใหญ่เลยนะครับหลักการทำงานหลักการปรับตั้งอะไรเงี้ยคือเหมือนกันเลยนะสะดวกมากตัวนี้นะแล้วก็ถอดนะครับถอดเพื่อยิงตัวเปล่าๆใช้กับตัวนี้ก็ได้หรือจะเป็นหัวเปล่าๆมันก็จะเหมือนกับหัวเจียเลยนะครับใส่ดอกเจียนะที่เป็นก้านหกมิลก็ได้นะผมเห็นในตัวอย่างนะเขาก็ทำกันก็เหมือนเป็นเครื่องเจียตัวหนึ่งแล้วก็ใช้รอบที่ต่ำๆหน่อยนะเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรเงี้ยคือ accessory เยอะนะครับตัวดูดฝุ่นที่ไม่ได้ลองให้ดูเพราะว่าตัวเครื่องดูดฝุ่นที่ผมมีเนี่ยมันสวมไม่พอดีนะครับตัวนี้นะครับผมวัดละวัดนอกสี่สิบนะครับวัดในคือสามสิบห้านะใครมีเครื่องดูดฝุ่นก็นะลองดูของตัวเองหรือไปซื้ออะแดปเตอร์แปลงเอาก็ได้นะครับนะที่เป็นท่อลดขนาดนะครับเอามาสวมก็ได้ นะครับค่อนข้างสะดวกเลยแล้วใส่ง่ายถอดง่ายด้วยนะสำหรับตัวท่อดูดฝุ่นนี้นะครับนะแล้วทุกส่วนเนี่ยดูแข็งแรงนะครับเนี่ยนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งอาจจะไม่ได้เห็นในในคลิปนะครับก็คือตอนเปิดตอนปิดเนี่ยเราสามารถจับอย่างเงี้ยแล้วก็เปิด safety แล้วก็ปิดอย่างเงี้ยได้เลยตอนที่เราตัดเสร็จปุ๊บเราก็เอานิ้วโป้งนะครับ ยกขึ้นมากดปิดตรงนี้ได้เลยสะดวกมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะปรับรอบตอนที่มันเปิดอยู่เนี่ยเราจับอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ปรับรอบแล้วก็กดลงไปทำงานนะครับสมมติว่าเอ้ยรอบน้อยไปมากไปก็ยกขึ้นมาแล้วก็ปรับรอบเพิ่มนะครับแล้วก็กดลงไปทำงานต่อได้โดยที่เนี่ยมือเรายังอยู่กับไอ้แป้นเนี่ยมันจะมั่นคงนะครับนะครับออกแบบดีนะครับแล้วก็ความเร็วความเร็วเหลือเฟือชอบมากตัวนี้ส่วนเรื่องราคานะครับเจ้าตัวนี้เครื่องเปล่านะที่เราแกะเนี่ย ส สามพันห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะ ให้ option มาเยอะมากนะครับ แล้วราคาไม่แพงเลย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นพร้อมแบตนะครับ จะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ใครที่ยังไม่มีแบต WORCRAFT ก็ซื้อแบบเป็นครบชุดเลยนะครับ ตัวนี้โอเคมาก ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ทาง YouTube ก็มุมซ้ายล่างเหมือนเดิม เข้าไปหาซื้อได้นะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจฝากกด Subscribe ด้วย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แจ่มมาก ชอบมาก <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย